คน ลอยกระทงวันลอยกระทง ใช่ลอยกระทง ไหนไหน ซื้อกระทงอยู่ตรงนี้ นี่ไงกระทงซื้อเลย ฮะซื้อไม่ได้ฮะซื้อยังไงไม่รู้ไง นี่ไง55 บาท มีตังค์ไหมเนี่ย นี่มาแล้ว ถือกระทง ขอพรก่อนสิ ทุกคนครับ ลอยกระทงแล้วครับ ทุกคนครับเออมันมีใครเข้ามาไม่ ทุกคนครับมันลอยกระทง วางลอยเลย มาแล้วมาแล้ว แล้วครับ เอา กระทงหายเลย สุขสันต์วันบ๊ายบายเจอกันที่